หมดวันแต่อย่าหมดแรง ยังไงมันก็มีพรุ่งนี้ให้ต้องทำอีก อาการหมดแรงคืออาการทางใจ ต้องรักษาด้วยใจ วิธีไหนที่ทำใจ กลับมากระชุ่มกระชวย ยิ้มได้เร็วที่สุดต้องรีบทำ อย่าช้า หนึ่งวันที่ผ่านไปกับอาการหมดแรงเราเสียหายไปเยอะ อาการหมดแรงควรแก้เป็นวันๆ อย่าปล่อยให้ไปทำความเสียหายในวันรุ่งขึ้นอีกอย่างเด็ดขาด อย่าติดอย่าจมกับอารมณ์ เราต้องเท่าทันอารมณ์ ต้องเข้าใจว่าความหมดแรงก็เป็นอารมณ์หนึ่งที่ปรุงแต่งเข้ามา เป็นภาวะการปรุงแต่งของจิตใจเช่นเดียวกัน นักปฏิบัติแล้วก็ต้องเท่าทันทุกๆสภาวะอารมณ์ เราจะได้ไม่ติดไม่จมกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จนทำให้เสียหายเสียเวลาไปทั้งวัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ